สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้ผมก็ได้ มีโอกาสมาที่จังหวัดบึงกาฬอำเภอ บึงโขงหลงครับ ที่นี่ก็จะมีชื่อวัดว่า วัดห้วยหินแหบนะครับ ที่ทุกคนเห็นนี่ก็จะเป็นพญานาคที่ทางวัด ได้ปั้นขึ้นมานะครับ ข้างนู้นก็จะเป็นเมืองลับแล เมืองลับแลที่อยู่ข้างหน้า เมื่อคืนนี้ผมก็ได้พัก อยู่ที่นี่ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 ครับ วันที่ 10 กันยายนนะครับ ผมก็ได้มาตั้งแต่วันที่ 8 ครับ 8 แล้วก็เดินทางมาที่วัดถ้ำ นาคีนาคาวัดถ้ำนาคานะครับ ก็ได้ขึ้นไปที่ข้างบนวัดถ้ำนาคา ก็ได้ไป เห็นหรือว่าได้ไป เจอครั้งแรกครับ อยู่ถ้ำนาคาครับ เจอเกล็ดพญานาคที่เป็นก้อนหินนะครับ ที่ ทุกคนได้คงจะรู้จักกันดีนะครับเนาะแล้วก็ผมก็ได้ถ่ายบรรยากาศมาอยู่ แต่ว่าวันนี้เช้านี้เช้าที่ 10 กันยายนนี้ผมก็ได้ มาถ่ายบรรยากาศเมืองลับแล ที่วัดห้วยหินแหบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบริเวณที่ พูดกันว่ามีเมืองลับแลอยู่ครับ เมืองเขาเรียกเมืองอะไรนะเมืองวังเวียงปะ ไม่ใช่เมืองอะไรนะ เมืองลับแลเนี่ยเนาะ นี่ก็จะเป็น ทางวัดได้ปั้นขึ้นเป็นรูปงู คล้ายๆกับรูปงูนาคีนะครับเห็นไหมจะมีหงอนข้างบนแล้วก็ลำตัวจะเป็นงูนี่ครับ นี่ก็จะเป็นลำธารหรือว่าเป็น โขดหินที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาครับ ที่แรกผมนึกว่าทางวัดทำขึ้นมา ดูดีๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นธรรมชาติที่สร้างขึ้นมา นี่ครับนี่ก็จะเป็นรูปปั้นของพญานาคที่ทางวัดปั้นมาโอ้รูปใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มากครับ สุดยอดมากครับทุกคน นี่ก็จะเป็น เหมือนรูปปั้นจระเข้ยักษ์นะครับทุกคน ฝั่งนู้นก็จะมีรูปปั้น เทพารักษ์ต่างๆ อันนั้นก็จะเป็น เมย่า มณีจันทร์ครับ แล้วก็ ปู่ศรีสุโธเนาะ โอ้เมืองบางบดตรงนี้จะเป็นเมืองบางบดนะครับ พระอาจารย์เล่าให้ฟัง ว่าตรงเนี้ยตอนกลางคืนดึกๆนะครับ ประมาณเที่ยงคืนหรือตี 2นะครับถึงตี 2ถ้าใครเดินมาตรงนี้ก็จะเห็นเหมือน เป็นหมู่บ้านครับ ข้างในเนี่ยเป็นหมู่บ้าน เมื่อคืนนี้ผมก็ไม่กล้ามาครับ เมื่อคืนนี้ก็นอนนะครับ นอนหลับตื่นนะเพราะว่า มันไม่มีที่นอนนิ่มๆเนาะมันก็นอน ใส่เสื่อนะนอนสาดนะครับแข็งๆนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆกันเนาะทุกคนเนาะเมื่อวานนี้ก็ พระอาจารย์อยู่นี่ก็ได้สวด มนต์ทำน้ำมนต์นะครับทำน้ำมนต์ขออนุญาตนะครับ ท่านจระเข้โอ้ท่านจระเข้ยักษ์ครับทุกคน นี่ครับ โอ้ยักษ์มากขออนุญาตเดินผ่านนะครับ ก็ ทำน้ำมนต์เป็นตัวเลขเป็นเลขนะครับเมื่อคืนนี้ ก็เมื่อคืนนี้ก็เดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ดูกันเลยว่ามีเลขตัวอะไรมั่งปุ๊บผมจะพาทุกคนมา เบิ่งเลขขันน้ำมนต์ที่พระอาจารย์ทำเมื่อคืนนี้ครับนี่ก็จะเป็น หิ้งพระที่พระอาจารย์ได้ สวดมนต์เย็นทุกวันครับครับทุกคน เนี่ยแต่ผมจะพาย่างไปเบิ่ง อันขันน้ำมนต์นี่ก็คือขันน้ำมนต์ที่ทำเมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับ ขันน้ำมนต์ที่ทำเมื่อคืนนี้ก็จะ ได้ยินว่าเลขลาวเลขฮานอยอะไรเมื่อคืนนี้ออกกันเต็มๆเลยครับทุกคนเมื่อคืนนี้ แล้วก็ น่าจะเป็นเลขใหญ่หรือเปล่าแต่ว่าเมื่อคืนนี้น่าเสียดายไม่ได้ ลงคลิปให้ทุกคนได้ชมกันครับนี่ก็จะเป็นเลข ที่พระอาจารย์ได้ เมื่อคืนนี้อันนี้ไม่ได้ทำนะครับ พระอาจารย์ แค่จุดเทียนแล้วก็ วางไว้ตำแหน่งเดียวนะครับ มันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งเป็นตัวเลขอย่างนี้แหละครับ อันนี้รู้สึกว่าคิดว่าทุกคนคิดว่าน่าจะทำเอาใช่ไหมครับไม่ได้ทำครับ มันจะวิ่งของมันเองพอดีมันสุดปุ๊บตุ่มตัวหนึ่งมันก็จะลอยออกไป ลอยออกไปปุ๊บก็จะเป็นเลขตัวใหม่ขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับนี่ครับ เนี่ยก็จะเป็นเลขอย่างนี้ครับก็ เลขก็จะมีอยู่5ตัวครับมี0มี7มี1มี6มี8อะไรประมาณนี้นะ นี่ก็จะเป็นน้ำตกนะครับน้ำตกที่ล้นออกมาจาก อันนี้เป็นที่ทางวัดเขาทำขึ้นมากั้นน้ำไม่ให้น้ำมันไหล ตรงขึ้นลงมาตรงนี้นะครับทุกคนสังเกตดู ก้อนหินที่อยู่ตรงกลางนะครับ ทุกคนคิดว่าเหมือนอะไรครับ ก็ผมคิดว่าเหมือนเป็นเหมือนงูนะครับเหมือนงู นอนอยู่ตรงใต้ลำธารนะครับนี่ก็จะเป็นลำธารเมืองบังบด ห้ามลงครับห้ามลงไปอยู่ข้างล่างเด็ดขาดครับเพราะว่าอันตราย ตอนนี้ผมก็ยังกลัวอยู่ว่ามันจะลื่นครับทุกคน ครับบริเวณนี้จะเป็นเมืองบังบดเมืองลับแลครับที่ มีเมืองอีกเมืองหนึ่ง อยู่ตรงข้างหน้าที่ทุกคนเห็นเนี่ยครับ ตอนกลางคืนถ้ามานะครับ ดึกๆเนี่ย จะมีเหมือนแสงไฟครับลอยวิบไปวิบมาถ้าเราถ่ายจากโทรศัพท์เราจะเห็นนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้บังเอิญว่าผมไม่มา <laughs> ครับทุกคน ก็อาจจะกลัวนิดๆนะครับก็ พระอาจารย์ที่นี่เขาบอกว่าต้องเป็นคนที่ใจแข็งจริงๆที่สามารถที่จะมายืนอยู่ตรงนี้แล้วถ่ายเข้าไปข้างในได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นลำธารน่าจะลึกอยู่นะครับ ครับน่าจะลึกอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้กันครับทุกคน ไปดูบริเวณของเจ้าแม่ อะไรกันอะไรเจ้าแม่ศรีสุโธตัวเจ้าปู่ศรีสุโธ เจ้าแม่ ย่ามณีจันทร์เนาะโอ้ทั้งโบผิดโบผิดนะครับทุกคนเนาะขออภัยมากๆครับทุกคนเช้านี้ก็รู้สึกตื่นขึ้นมาก็มาถ่ายเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนได้เห็นกันครับ วันนี้ก็คงจะกลับ เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ 11พระอาจารย์ลินสุจิโตก็อาจจะ มาถึงวัดแล้วเนาะครับเนาะก็จะได้ไปถ่ายให้กับทุกคนได้ชมกันเนาะ พระอาจารย์ก็ได้เดินทางไปกรุงเทพ3 วันก็ไม่ได้ ตามไป เพราะว่าน่าจะ พื้นที่มันอาจจะแคบๆนะมันไม่ใช่แบบพื้นที่โล่งๆอ่ะ ผมดูจาก คลิปที่พระอาจารย์ถ่ายลงไปแล้วมันก็อาจจะอยู่บนตึกอะไรประมาณนี้เป็นห้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครับ น่าจะเป็น ก็ไม่มีใครตามไปหรอกครับมันก็มีแต่เลขา แล้วก็ผู้ติดตามได้2-3 คนนะประมาณนี้ครับทุกคน ผู้ช่วยอะไรประมาณนี้ครับนะครับ ตัวนี้ก็ที่มีเสียง น้ำตกอยู่บริเวณนั้นครับ น้ำที่มันไหลลงมาแรงมาก ปกติถ้าฝนตก แห้งๆเมื่อคืนเนี่ยมันก็จะล้นฝายลงมาตรงพูนครับท่วมบริเวณนี้ครับนี่ก็จะมีเจ้าตูบน้อยๆ4 ตัว 5 ตัวครับ มันบ่อยเฮาครับทุกคนมันต้อนรับดีดี แกงหางดิ๊กๆใส่เมื่อเช้าในเรียนมาหลับ ครับทุกคน นี่ก็จะเป็นรูปปั้นที่ เป็นรูปเทวดาหรือเปล่าที่ยืนตรงนี้นะครับ น่าจะ วัดนี้เนี่ยเขาเริ่มสร้างครับก็สร้างยังไม่เสร็จตรงนี้น่าจะเป็นสิมหรือเป็นโบสถ์หรือเปล่าที่ อาจสร้างมานานแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ ทุกคน เนาะ ศาลาเนี่ยศาลาก็เล็กๆอย่างนี้แหละครับ ก็นี้มันอยู่ในป่านะครับ ทุกคนวัดนี้อยู่ในป่า แล้วกับไม่ค่อยมีไม่ออก มานะครับ ไม่ค่อยมีออกมา ทำความสะอาดอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะรกๆเนี่ยเนาะ ตรงนู้นก็จะเป็นพระพุทธรูปใหญ่ที่ อยู่อีกตรงข้ามของโขดหินนะครับ ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไลฟ์สดแล้วก็ จะลงคลิปพระอาจารย์ที่ได้เดินทางกลับมาถึงที่วัดแล้วให้ท่านทุกคนได้ชมกันครับ วันนี้คลิปนี้ก็ชมวัดห้วยหินแหบไปก่อนนะครับเนาะแล้วก็มีเลขมาฝากกันนิดหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ